Blackpink in your area 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสาวๆ blackpink กันอีกครั้งนะครับหลังจากที่ในตอนนี้เนี่ยมีข่าวที่ช็อกมากๆเลย เป็นข่าวที่ทำให้แฟนๆเนี่ยตื่นเต้น แล้วก็เป็นข่าวที่ทำให้ Blink ทั่วโลกเนี่ยตื่นตัวนะครับนั่นก็คือการประกาศออกมานะครับสำหรับการคัมแบ็กของสาวๆ blackpink ที่ในตอนนี้เนี่ยแฟนๆฮือฮากันหนักมากๆ และในโลกทวิตเตอร์นะครับก็มีคนพูดถึงเนี่ยเยอะมากๆเลยเช่นเดียวกัน กับข้อความนะครับที่มีการพูดถึงการคัมแบ็กของ blackpink ใน Twitter ที่ว่า August is for blackpink นะครับในตอนนี้เนี่ยมียอดทวิตมากถึง สามแสน กว่าทวิตเลย และในเนื้อหาเรื่องราวต่างๆนี้นะครับแฟนๆเนี่ยก็ออกมาพูดคุยกันเกี่ยวกับการคัมแบ็กครั้งนี้ของสาวๆ blackpink ในตอนนี้เองนะครับทาง วาย จี Entertainment เนี่ยได้มีการออกมาบอกว่า blackpink นั้นเนี่ยกำลังอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายของการทำอัลบั้มนะครับเป็นการบันทึกเสียง และหลังจากนี้เนี่ยสาวๆทุกคนนะครับก็จะเริ่มถ่ายทำมิวสิกวิดีโอหรือว่า เอ็ม วี สำหรับเพลง title เพลงใหม่สำหรับอัลบั้มนี้นะครับในเดือนกรกฎาคม และพร้อมที่จะปล่อยเพลงใหม่ออกมาเนี่ยในเดือนสิงหาคม ซึ่งถือว่าเป็นการคัมแบ็กนะครับในเดือนสิงหาคมที่ใกล้จะถึงนี้เหลือเพียงอีกแค่ไม่กี่วันเท่านั้นเอง วาย จี นะครับได้มีการบอกเอาไว้ด้วยว่า blackpink นั้นเนี่ยในตอนนี้เตรียมเพลงไว้มากมายเลยนะครับแล้วก็เตรียมเพลงเนี่ยเป็นเวลานานมากๆแล้ว นอกจากนั้นเนี่ยหลังจากที่มีการปล่อยเพลงใหม่กับการคัมแบ็กในเดือนสิงหาคมนะครับ blackpink นั้นก็จะมีการ World Tour กันต่อเลย เป็นคอนเสิร์ต World Tour ที่ยิ่งใหญ่มากๆที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการเกิร์ลกรุ๊ปใน K-pop เนี่ยที่มีมาเลย ซึ่ง World Tour ของสาวๆ blackpink นั้นเนี่ยนะครับก็จะจัดขึ้นภายในสิ้นปีนี้พร้อมกับการคัมแบ็กครั้งใหม่นะครับหลังจากที่ปล่อยเพลงใหม่ออกมาในเดือนสิงหาคม World Tour ของ blackpink นั้นเนี่ยก็จะตามมาทันทีเลย ซึ่งถือว่าเพลงใหม่เพลงนี้ของ blackpink นั้นเนี่ยก็จะเป็นการปล่อยเพลงออกมาเพื่อต้อนรับ แล้วก็จะใช้ในการ World Tour นั่นเอง ทันทีที่ วาย จี นะครับได้มีการประกาศข่าวนี้ออกมา หุ้นของ วาย จี นะครับก็ทะลุขึ้นมาพุ่งขึ้นสูงอย่างรวดเร็วเลย เพื่อต้อนรับการคัมแบ็กครั้งนี้ของสาวๆ blackpink นอกจากนั้นนะครับแฟนๆเนี่ยก็ดีใจกันมากๆสำหรับการคัมแบ็กครั้งใหม่ของ blackpink หลังจากที่ห่างหายจากการปล่อยเพลงเนี่ยมานานมากๆ และสมาชิกรายบุคคลนะครับก็รับงานเดี่ยวกันแบบว่าสุดๆไปเลยแฟนๆรอคอยการกลับมาอีกครั้งนะครับของสาวๆทั้งสี่คน แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยสิ้นสุดการรอคอยแล้วนะครับ blackpink จะกลับมาหาแฟนๆในเดือนสิงหาคมนี้ พร้อมกับเพลงใหม่นะครับที่อลังการมากๆ รวมไปถึง World Tour นะครับที่เป็นคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่มากๆ วาย จี เนี่ยเขาเคลมเอาไว้เลยนะครับว่าเป็นคอนเสิร์ตของ Girl Group ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการ K-pop ยังไงก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าเพลงใหม่ที่จะปล่อยออกมานั้นเนี่ยจะปังขนาดไหนทั้ง เอ็ม วี และตัวเพลงนั้นเนี่ยจะสุดยอดขนาดไหนนะครับและถ้าสาว blackpink เนี่ยจะทำลายสถิติอะไรได้อีกกับการคัมแบ็กครั้งนี้ของพวกเธอ ยอดวิวใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกใน YouTube นั่นเนี่ยจะพุ่งทะลุสูงไปถึงขนาดไหนก็มารอติดตามแล้วก็มารอเป็นกำลังใจให้กับ blackpink กัน รวมไปถึง World Tour ของสาวๆ blackpink นะครับมารอดูกันดีกว่า ว่าจะยิ่งใหญ่สมกับคำเคลมของทาง วาย จี หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆในตอนนี้นะครับแฟนๆทุกคนเนี่ยดีใจกันมากๆเลย แล้วก็ออกมาพูดถึงสาวๆพร้อมกับต้อนรับการกลับมาเนี่ยอย่างมากมายเรียกได้ว่าโลกทวิตเตอร์ตอนนี้นะครับมีแต่คนพูดถึงสาวๆ blackpink กันมากๆ พร้อมกับนำเรื่องราวต่างๆของ blackpink เนี่ยมาพูดถึงกันรวมไปถึงรอคอยนะครับอัลบั้มใหม่ของพวกเธอเพลงใหม่ของพวกเธอหลายๆคนเนี่ยคาดหวังกันมากๆเลยว่าเพลงนั้นจะต้องออกมาดีแล้วก็ปังมากๆ เพื่อต่อยอดกระแสความปังของ blackpink ที่มีอยู่ในตอนนี้นะครับให้ปังขึ้นไปได้อีก ก็จะต้องเป็นเพลงและ เอ็ม วี นะครับที่ยิ่งใหญ่สมกับการรอคอยของสาวๆกันมากๆอย่างแน่นอนสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของ blackpink นะครับในตอนนี้เนี่ยเงินในกระเป๋าพร้อมแล้วหรือยังที่จะเปย์สาวๆ blackpink นะครับยังไงเนี่ยใครที่ยังเก็บเงินไม่พอหรือว่ายังเก็บเงินไม่ทันในตอนนี้เนี่ยยังสามารถเก็บต่อได้นะครับมารอเปย์สาวๆ blackpink กัน แล้วก็มากดอัลบั้มกันนะครับทุกคนรวมไปถึงคอนเสิร์ต World Tour ของสาวๆ blackpink นะครับก็มารอดูกันว่าจะมีประกาศออกมาวันไหน เมื่อไหร่ยังไงและประเทศต่างๆเนี่ยจะมีประเทศอะไรบ้างที่สาวๆ blackpink นั้นจะไปเยี่ยมเยือนนะครับถ้าหากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเกี่ยวกับการคัมแบ็กครั้งนี้ของ blackpink เนี่ยเราจะนำมาทำคลิปเล่าให้ทุกคนฟังกันอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอน ในตอนนี้นะครับใครที่เป็นแฟนคลับของ blackpink รู้สึกยังไงกันบ้างที่มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วว่าสาวๆ blackpink ทั้ง สี่ คนนั้นจะกลับมาหาแฟนๆนะครับในเดือนสิงหาคมนี้พร้อมกับในตอนนี้เนี่ยอัลบั้มที่เตรียมการไว้เพลงที่เตรียมการไว้นั้นเนี่ยใกล้จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลือเพียงแค่การถ่ายมิวสิกวิดีโอในเดือนกรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับใครที่มีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยที่ใต้คลิปรวมไปถึงมาเป็นกำลังใจให้กับ blackpink กับการคัมแบ็คครั้งนี้กันด้วยนะครับและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง